ไปดูเรื่องราวของมวยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของมวยเมื่อวันวานที่ผ่านมาเนี่ยในรอบชิงชนะเลิศนะครับมีนักกีฬาของไทยเนี่ยผ่านเข้าสู่ในรอบนี้สองคนด้วย
ครับ
อืม
กันนะครับก็คือจันแจ่มสุวรรณเพ็งแล้วก็ธิติสรรณ์ปั้นโหมดนะครับ
อือฮึ
โดยในรุ่น หกสิบหก กิโลกรัมหญิงนะครับจันแจ่มสุวรรณเพ็งเนี่ยครับขึ้นชกเจอกับทางด้านของหยางหลิว
อ่า
เจ้าของแชมป์ World Championship ชาวจีนนะครับซึ่งคู่นี้เคยเจอกันมาก่อนนะครับซึ่งครั้งนั้นก็ปรากฏว่าหยางหลิวเนี่ยเอาชนะมาได้นะครับ
อืม
ในการชกที่อินเดียนะครับครั้งนี้เหมือนเป็นนัดล้างตานะครับดูครับดูหน่วยก้านของทางด้านของหยางหลิวแล้วก็ทางด้านของจันแจ่มหยางหลิวนี่สูงยาวกว่าอย่างชัดเจนนะครับพยายามที่จะใช้หมัดเนี่ยหนึ่งสองใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งชกในถิ่นของตัวเองด้วยนะฮะดักต่อยหนึ่งสองจะเข้าเป้ามากกว่านะครับแม้ว่าจันแจ่มพยายามที่จะเดินลุยเดินจ้วงนะครับก็มีโอกาสที่จะทำเหมือนกันแต่ว่าความแม่นยำในต่างๆเนี่ยสู้หยางหลิวไม่ได้
อืม
นะครับหยางหลิวเนี่ยครบเครื่องกว่าอันนี้ต้องยอมรับนะครับผมเองเนี่ยก็ลุ้นแต่ละยกละยกหยางหลิวเนี่ยก็ชนะไปนะครับห้าต่อศูนย์นะครับส่งผลให้ได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นนะครับสำหรับทางด้านของจันแจ่ม
อันนี้ผลไม่ได้ค้านสายตาอะไรใช่ไหมพี่แบน
ไม่ได้ค้านสายตาสู้ไม่ได้จริงนะฮะสู้ไม่ได้จริงคือคือช่วงยาวเขาแม่นแล้วก็เขาต่อยแบบหมัดชุดอ่ะ
เออเขาดีกว่า เออแต่เขายาวกว่านะแล้วต่อย
นะ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งสองสามอะไรเนี่ยเขามีมาตลอดแต่ว่าของเราเนี่ยบางทีเข้าหาความแม่นเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับต่อยเข้าเข้าอกน่ะ
อ่า
ครับ
อืม
หมัดเดียว
อืม
เรา
นะครับ
เราเคยแพ้เขาในชิงแชมป์โลกแล้วพี่แบน
เออ
อ่าใช่
นะแล้วโค้ชโค้ชโค้ชของเราเนี่ยที่นำโดยพี่จารย์พลฤทธิ์เนี่ยก็พยายามแก้ทางละ
อ่า อ่า
แต่ก็ต้องยอมรับว่านักชกจากจีนคนเนี้ยเขาเชิงมีเชิง
โอ้โห เก่งจริง
เขาเออเขาเชิงเขาดีนะไวแล้วก็หมัดแม่นอ่ะ
เชิงชกเขาดี ใช่
ใช่และและคะแนนออกมาเนี่ยห้าศูนย์นะครับกรรมการที่ให้คะแนนเนี่ยท่านผู้ชมครับนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทางภาคพื้นยุโรปนะจะมีอเมริกาใต้บ้างก็นิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะยุโรปทั้งนั้นแหละว่าอย่างนั้นนะครับก็เรียกว่าไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับภาคในทวีปเอเชีย
ใช่ป่ะ อืม อืม โอ้นี่เชิญ จริงๆก็ใช้กรรมการเอเชียได้ไม่เห็นแปลกเลย
ครับแต่ว่าเอ่อพวกความโปร่งใสพี่กุยเพราะ
เว้ย เห
ถูก
ว่า
รอ
ต้อง
มวยในเอเชียนเกมเนี่ยเป็นเวทีเขาเรียกโอลิมปิกซึ่ง ไอ โอ ซี หรือว่าโอลิมปิกสากลเขาจะไม่ให้คนของไอบ้าเข้ามาเกี่ยวข้องเลย
อือหือ
อืม
นะและจะสังเกตได้ว่ามวยเอเชียนเกมครั้งนี้ ค่อนข้างโปร่งใสไม่มีเหตุการณ์ประท้วงอะไร
อืม
เออไม่มีเลยนะ
ที่มีข่าวเช้าเหมือนกับเอเชียนเกมก่อนหน้านี้
เออไม่มีนะเพราะ
เออนะ
ก็นั่นน่ะสิ
ก็เจ้าภาพจีนก็มีแพ้เราไว้ด้วยนี่ใช่ไหม
นะฮะก็ก็
ก็
เออก่อนหน้าเนี้ย
มีแพ้เหมือนกัน
เอ่อรุ่นที่ติสัน
ใช่ไหม เออใช่ไหม
เออนะฮะ
นะจางเจียเหมาเนี่ยนะ
คือมันก็ ก็แต่การตัดสินเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้คือเออรอบเนี้ยไม่มีไม่มีแบบ
เออ ใช่
ไม่มีดราม่าไม่มีอะไรเลยเรื่องคำตัดสินอ่ะ
อย่าง อย่างเอเชียนเกมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยนะยังมีข่าวฉาวที่นักชกเอ่อนักชกหญิงของอินเดียที่เขาไม่ยอมลงจากเวที
อ๋
อ่าฮะ
เออนะฮะตอนมอบเหรียญรางวัลเขาเขาขว้างเหรียญเงินที่เขาได้มาทิ้ง
อ เออคือตอนนั้นกรรมการก็คือเป็นแบบของไอบ้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ ของไอบ้าใช่นะครับรวมไปถึง
อ่า
อ๋อ
เอเชียนเกมคราวก่อนเนี่ยนักชกจากเกาหลีเหนือก็ไม่ยอมลงจากเวทีเพราะก็
ใช่
อ๋อ
โดนการตัดสินค้านสายตาเหมือนกันแต่ครั้งนี้ไม่มีขาวสะอาดเลยใช่
เออ ไม่มีเลยเออไม่มีเลยก็ถือว่า
อืม
อืม
เออทำได้ดีนะถ้าอย่างเงี้ยมันก็ smooth หน่อย
ค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับ ก็ขึ้นชกเป็นรายแรกสำหรับทางด้านของน้องน้องจันแจ่มก็ได้เพียงแค่เหรียญเงินนะฮะ
อ่า อือฮึ
ไม่เป็นไรนะครับส่วนในรุ่น ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมชายครับเจ้าเหลิมธิติสรรณ์ปั้นโหมดเนี่ยเจอของแข็งโอ้โหกระดูกแข็งโป๊กเลยฮาซันบอยอุสมานอฟเนี่ยแชมป์โอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลนะครับแล้วก็เป็นแชมป์เวิลด์แชมเปี้ยนชิพอีกสามสมัยว่าอย่างนั้น นะฮะ
โหยัง
โอ้โหคือ
ยังหินเลยอะ
รูปร่างของทางด้านของฮัสซันบอยเนี่ยนะครับคือคือเขาเล็กกว่าก็จริงนะฮะในใน
อืม
weight สี่สิบแปด กิโลกรัมเนี่ยแต่ว่าเขาขยับรุ่นมาในต่อยรุ่น ห้าสิบเอ็ด นะฮะดูรูปร่างของเขาเตี้ยตันนะฮะหุ่นมะขามข้อเดียวนะครับเวลายกกาดขึ้นมาทีเนี่ยมันสามารถที่จะบล็อกเอาไว้ได้หมดเลยตั้งแต่หน้าอกจนถึงบริเวณศีรษะนะครับและการเข้าเอ่อการเข้าออกของเขาเนี่ยมันคล่องตัวมาก
อืม อืม เร็วอ่า
เจ้าเหลิมเนี่ยพยายามที่จะใช้ความเร็วสู้นะฮะแต่ว่าเนี่ยอย่างที่เรียทราบไปแล้วนะครับว่าวิทยยุทธทั่วโลกเนี่ยนะฮะแพ้ชนะวัดที่ความเร็วอันนี้คือเรื่องจริงเขาเร็วกว่านะครับเข้าออกไวสเต็ปเท้าเยี่ยมนะครับสู้ไม่ได้เลย
อืม อ่า อืมอืมอืม
หมดยกแรกไปเนี่ยเราดูแล้วโอ้โหหนักใจ
อืม
นะฮะยกสองยิ่งแล้วใหญ่นะครับจะทำยังไงนะฮะยกสุดท้ายต้องน็อกอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะมีโอกาสแต่ก็ไม่สามารถนะครับ
อ่า
นะฮะฮันสบอยก็ชนะไปครับห้าต่อศูนย์ส่งผลให้เจ้าเหลิมเนี่ยได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้น
อืม
ครับ
นะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทีมกำปั้นไทยไม่ได้เหรียญทอง
อืม
ครับ
นะครับผมจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ของเราได้เหรียญทองเนี่ยจากจากเจ้าเจ้าเอ็ม
วุฒิชัยมาสุข
วุฒิชัยมาสุขจากที่เกาหลีเนี่ยว่าอย่างนั้นนะครับนานแล้วล่ะว่าอย่างนั้นนะครับก็สรุปผลงานของนักนักกีฬาไทยนะครับในครั้งนี้นะครับได้สามเหรียญเงินจากจุฑามาศรักสัตว์นะครับจันทร์แจ่มสุวรรณเพ็งแล้วก็ธิติสรรณ์ปั้นโหมด
ใช่ ใช่ ครับ
ครับ
อืม
นะครับส่วนอีกสี่เหรียญทองแดงเนี่ยได้จากใบสนมณีก้อนนะครับธนัญญาสมนึกบรรจงศิลป์สิริแล้วก็รุชการจันตรง
ก็
ครับ
นะครับ
เข้ารอบรองได้เจ็ดคนน่ะใช่ไหมเข้ารอบ
อืม
อือหือ
รองเจ็ดคนแล้วก็เข้าชิงได้สามถูกไหม
ใช่
แล้วก็มีตั๋วโอลิมปิก
อืม อีกสี่ใบ
สี่ใบ
เออนะก็แม้ว่าจะไม่
เป็นไงบ้าง
ไม่ถึงเหรียญทองแต่ผมก็มองว่าน่าเอ่อเป็นผลงานที่พัฒนาขึ้นของสมาคมกีฬามวยสากล
เออแต่ผมว่าโอเคเลย
ใช่
อืม
นะเหมือนหมายถึงว่าผลงานผลงานใช้ได้เลยอ่ะดีนะ
โอเค นะ ผม
ใช่นะครับเจ้าเหลิมเนี่ยได้มีการให้
อืม
ว่าไง
สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวครับก็บอกว่าเอเชียนเกมครั้งนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วล่ะว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วก็อยากที่จะเอาเหรียญทองกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยแต่ว่าดูแล้วเนี่ยกว่าเส้นทางแต่เราเขาแต่ของแต่ละแต่ละคนที่ผ่านมาเนี่ยเจอหนักๆทั้งนั้น
อืม อ่า อืม
โอ้โหทั้งโอ้โหเกาหลีเหนืออย่างนี้เจอจีนอย่างเงี้ยกว่าที่จะฟื้นฟูร่างกายเนี่ยฟื้นไม่ทันนะฮะ
อืม เออใช่ หนักเหมือนกันนะเออ
และอย่างหนึ่งคู่ชกเนี่ยเก่งด้วยว่าอย่างนั้นนะครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็ครั้งนี้เนี่ยได้ไปโอลิมปิกเป็นครั้งที่สองแล้วล่ะว่าอย่างนั้นได้ได้โควต้าไป
เออเออ คราวที่แล้วถอนตัว
นะครับก็คิดว่าอืมครั้งที่แล้วเนี่ยน่า
เจ็บ
โอ
เสียดายที่
้
เจ็บก่อนขึ้น
ที่
คือได้ได้
เครื่อง
โตเกียวอ่ะ
ได้ตั๋วไปเจ็บก่อนขึ้นเครื่อง
ใช่
ซ้อมอ่ะซ้อมแล้วก็บาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่าด้านซ้ายต้องไปผ่าตัดนะคุณคิดดู
โอ้
อืม
นะครับคือได้ตัวแล้วแต่ว่าบาดเจ็บไม่ได้ไปมันน่าเสียดายไหมล่ะ
โอ้นี่ อืมตอนนั้นเขาเขาบอกว่าเขาอายุสิบเก้าใช่ไหม
ฮะ
ตอนนี้ก็โอเคก็ผ่านมาแล้วก็ได้ตั๋วได้ตั๋วไปอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
นะก็เอาใจช่วยนะทิติสัน
อืม
ใช่นะครับในส่วนของโค้ชนิดนึงนะฮะทางด้านของโค้ชตะวันมุ่งพีกลางเนี่ยหรือว่าโค้ชอ้วนเนี่ยก็บอกว่าการชกในครั้งนี้ไม่เป็นไปตามเป้าที่วางเอาไว้เพราะเองเขาก็หวังว่าน่าจะมีเหรียญทองกลับไปเหมือนกัน
ครับ อ๋ออ่าอ่า
อืม
โค้ชอ้วนก็บอกว่า น้องๆเนี่ยทำดีที่สุดแล้วล่ะในรอบนะฮะโดยเฉพาะยิ่งในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยเจ้าเหลิมเนี่ยเจอหนักมากเจอกับแชมป์โลกจากอุซเบกิสถานเนี่ยนะครับก็ดูแล้วสู้ไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
อืม
แม้ว่าเราตอนที่เราไปเก็บตัวที่อุซเบย์เนี่ยก็มีการลงนวมกันแล้วก็
ครับ
อืม
ตอนนั้นมาสู้ซิมันคู่ขี้สูสีแต่ว่าในช่วงก่อนที่ไปถึงรอบชิงเนี่ยโอ้โหเราเจอแต่ละด่านนี่หนักๆทั้งนั้น
อ่า
ใช่เจอจีนตั้งแต่รอบก่อนรองนะพี่แบนคือตอน
โอ้โหมันฟื้นไม่ทันไง
คือตอนนั้นนะเราต้องไปไปฮึดเร่งเอ่อเดินเข้าหาตั้งแต่ยกสองยกสามนะเจ้าเหลิมเนี่ย
อืม
อ๋อหลังจากที่ยกแรกรู้แล้วเอ้ยคะแนนเรา
นะฮะ เรากังขานิดนึง
เออรู้สึกว่าเอ๊ะ
เออทำได้แต่ว่าทำไมเป็นรองอะไรอย่างนี้
เออ อ่า
เออ
ไง
อ่าก็เลยต้องเดินยกสองยกสามใช้ใช้กำลังไปเยอะนะ
นะฮะ
นั่นน่ะสิ
ใช่นะฮะ
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยผมเท่าที่ผมดูเจ้าเหลิมชกเนี่ยพี่แบนนะเขาเขาเร่งตั้งแต่ยกแรกเนี่ยนะแต่
อืม
อืม
แต่กลายเป็นว่าเจ้าฮาซันบอยเนี่ยเขาเขาจังหวะฝีมือเขาดีกว่า
โอ้โห
อืม
คล่องตัวมาก
ไล่ยังไงก็ไม่จน
อืม
ตอนยังไงคือเขาก็หนีมาอยู่กลางเวทีได้โดยตลอดและเขาแม่นด้วย
อืม
อืมแม่นมากนะฮะโค้ชอ้วนก็บอกว่ากลับไปเมืองไทยในครั้งนี้นะก็ต้องมีการปรับปรุงจุดบกพร่องของแต่ละคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักหมัดนะฮะการป้องกันตัวนะฮะก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าอะไรเพราะว่า
เออ ก็สมกับที่เป็นแชมป์โลกอ่า อืม
ของมวยเนี่ยจะมีการคัดเลือกโอลิมปิกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศอิตาลีในเดือนมีนาคมที่จะถึงเนี่ยเขาเอาอันดับหนึ่งและสองเนี่ยเข้าไปชกที่ปารีสเกม
อืม ครับ
อืม
นะครับ
ต้องเข้าชิงต้องชิงอ่า
ต้องชิงเท่านั้นถึงจะได้นะฮะแล้วก็แบบไปชกที่อิตาลีนี่มันก็เสือสิงห์กระทิงแรดเท่านั้น
อืม
นะแต่ว่าของเราบ้านเราเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขัน
อ๋อมีเหมือนกัน
อืม
นะอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างนั้นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
คือ อ่ะอย่าง อ่ะอย่างน้อยในรายการที่อิตาลีเนี่ยเจ้าฮัสซันบอยก็ไปแล้วเออเอออ่า
เออไม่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 
นะ
อ่าอ่าอ่า
ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเรื่องตั๋วกับเราแล้ว
เส้นหนามไม่มีแล้ว
อ่า อ่าอย่างรุ่นเนี้ยเจ้าเหลิมก็ไปแล้วแต่ว่ารุ่นอื่นมันก็น่าเสียดายหลายรุ่นนะพี่แบนนะอย่าง
อ่า
อืมรุจการน่ะ
อย่างเจ้า อย่างเจ้าบรรจงอย่างเจ้ารุชการเนี่ยจริงๆเอาชง
เอ
โอ้
โชคดีนะฮะแต่
ออ่า
นั่นน่ะสิ
ว่าก็ไม่ได้ไปในเอเชียนเกมในครั้งนี้
อ่า อืม
อ่าสนามต่อไปที่อิตาลีก็ก็ต้องลุ้นกันต่อ
อืม
ก็ต้องไปลุ้นสนามใหม่
ไปแก้ตัวนะครับ
อืม
อ่า
ส่วนวิจารณ์พลฤทธิ์เนี่ยนะครับโค้ชทีมหญิงเขาเองก็บอกนะครับว่าพอใจนะฮะในระดับหนึ่งเนื่องจากว่าในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยนะเราสามารถที่จะเข้าชิงสองรุ่นเนี่ยไปเจอกับจีน
อืม
นะครับเสร็จเลยทั้งจุฑามาศอย่างเงี้ยทั้งจันแจ่มอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของเสียงเชียร์เจ้าภาพเนี่ยมันมีส่วนอย่างยิ่งนะครับทำให้เราได้เสียเปรียบแต่อย่างไรก็ตามทีครับเราได้ตั๋วสามคนก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับทางด้านของทีมหญิงกลับไปก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขให้นักมวยหญิงของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมเร็วขึ้นกว่าเดิมเนี่ยตรงจุดนี้นะฮะเรียกว่ามีการบ้านทั้งชายทั้งหญิงเลยล่ะ
อืม อืม อ่าก็มีเวลาเตรียมตัวพอสมควรแหละเพราะเดี๋ยวโอลิมปิกคือปีหน้าใช่ไหม
อืม น้องน้องจันแจ่มกับคู่ชกเมื่อเมื่อวานนี้นะลงไปถึงเจ้าเหลิมกับฮาซันบอยมีโอกาสเจอกันอีกนะในโอลิมปิกเกม
เออ
นะ
เท่าที่ดูเนี่ยเออ
อ๋ออืมอืม
ขอคืนบ้างนะ
อ่า
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา